ให้ฟั
มาคิดถึง
งคิดถึงตอกนะ
นะเสียจัง
เสียจัง ป่านชะนี
ปานชะนี
คงคอยว่า
เขาคอยหวัง
เมื่อไรจะกลับบ้า
อะไรจะกลับบ้าน
นนะ
นะตบมือดิตบมือดิตบมือดิเออ
เย็ดแม่ง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแสดง
ให้มันรู้ซะบ้างเฮ้ย ตกลงกันแล้วจะมีปัญหาทำไมวะ ตอนหน้าพวกยอมๆไปหน่อย อย่าลืมดิตกลงกันแล้วอ่ะ ไม่ใช่สั่งไปแล้วเราทำ MOU ก่อนมา
ไปบ้าน
กลับบ้านกูยอมมึง ตอนหน้าพักพวกก็ยอมกูหน่อย อย่าลืมดิ MOU ทำกันไว้แล้วอย่าลืม ขอร้องขอร้อง
อันนี้
นะขอร้องนะอย่า
อันนี้แกแสดงละครทั้งหมดเลยนะแกกลัวเมียมาก
MOU ไว้ที่บ้านครับ
อันนี้แกกลัวเมียมากแกรักเมียมาก
ไม่ต้องเชิญแล้วกูไปเอง
ปีหน้าเขาเลี้ยงลูกที่ไหนรู้เปล่า
มึงต้องทำ MOU กับเมีย
ปีหน้า
ไม่ต้องทำเลย
ปีหน้าเขาไปเลี้ยงลูกที่หนองคายไงไปหนองคายกันสองคน
ไม่ต้องเชิญกูไปเองไปหนองคายด้วย
กูแดกกับเมืองกาญ ได้
เลี้ยงหนองคายเนี่ยไปหนองคาย
ไม่มีอะไรเขาเข้าใจกันเขาเข้าใจกันเขาที่เขาแสดงละครเขาแสดงอะไรเก่งมากจริงเขาเป็นคนให้เกียรติ
อ้าวมันคนละคนกันเกี่ยวกันตรงไหนวะ มันไม่กินกูกิน แล้วเธอ
ไอ้เหี้ย เขาจริงๆเราไม่รู้
มีหน้าที่ควบคุมรถมันมีหน้าที่ควบคุมกู มึงไม่ควบคุมกูก็ลงมาด้วยกัน เอาแล้วมึงจะไม่มาทำไมเนี่ย โอ้โห
เอาจะฝากไปด้วยใช่ไหม
จัดไปจัด เดี๋ยวมันฆ่า
<laughs>